ชัยพาราครับมอบหมายทางด้านเทพพนมสร้างสรรค์3
ความพร้อมมาอยู่ที่ฐานที่1เบอร์38ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสน เบอร์38ของคุณทองคำจันทไพร ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท ค่ายเทพเวลาสร้างสรรค์3 2 1ไป
ขออนุญาตนะครับท่านอาจารย์นะครับ บั้งไฟบั้งใดนะครับมีประดับนะครับ ให้นำมาบอกด้วยนะครับ เราจะให้โอกาสท่านนะครับ หลายบาทที่เอวัตยังกับเพลงได้ด้วยความเคารพรักวัดนะครับ เจ้าของ ไฟประดับนะครับเจ้า ด้วยความเคารพครับ
เบอร์60ฐานที่2นะครับ